สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ
เลยคว้างเออคว้างเข้าไปอีกทีนึงทำผมดำแล้ว
กูเป็นสี เบ้อ
อยากจะเอาอะไรคว้างใส่ทีวีตอนเนี้ย
ช่อง ฟุ้ย
ชื่อช่องอย่างสั้นจำโคตรง่าย
ไฮ
ไฮ ไฮฟุยเอ๋ว
ไฮฉันโอเอ๋วทำไมเธอแต่งตัวเหมือนฉันเลย
เราไม่ได้แต่งตัวเหมือนแต่เราคือโอเอ๋ว
วันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่ช่องฟุยของเราเนี่ยนะคะเราจะทำ react แปลรักฉันด้วยใจเธอและโดยเฉพาะ part นี้ part สอง
ก็สาม อี พี ที่ผ่านมารู้สึกว่าโอเอ๋วหายไปไหนก่อน
ใช่
บทของโอเอ๋วมันหายไปแล้วเราก็หวังกันว่าเนี่ย อี พี เนี้ยเราจะได้เห็นบทบาทครั้งสำคัญของพี่โอเอ๋วเขา
ใช่เราก็เลยไปทำผมแดงเลย
แต่งหน้าโดย
โดย
พี่เพลินพาเพลิน
ดูฝ่ายละสองคนนะคะเห็นไหมคะ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะให้กำลังใจโอเอ๋วตัวละครที่เรารักเหลือเกินรักพีพีด้วยรักโอเอ๋วด้วยก็เกลียดเต๋อยู่ตอนนี้เราก็จะทำหัวแดงเจาะหัวใจแบบนี้เลยคือเราอ่ะได้เห็นรูปของเออคุณโอเอ๋วเนี่ยแค่แบบด้านข้างไม่กี่อึดใจเดียวเนี่ยเราจะได้ดูไลฟ์จาก LINE TV นะคะ
แล้วคุณฟุยเอ๋วรู้สึกยังไงบ้างกับสาม อี พี ที่ผ่านมาครับ
ก็ชุ่มชื่นใจอยู่อ่ะมีเอะเอะเล็กน้อยไม่ไหวที่สุดเลย
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะพอตอน อ่ะ
เออ
มันเกินไปมันเกินไปไหมพอเราดู อี พี สามจบนะคะสิ่งที่เรารู้สึกคือฟุยเอ๋วโทรศัพท์หาเพื่อนทุกคนมันโกรธอ่ะ
เออแล้วโทรมาหาส้มโอเอ๋วตอนตีสอง
ตอนตีสอง
อี พี ที่แล้วคือที่สุด
จำความรู้สึกเนี่ย
กรีด
ใช้ใน
กรีด
ช็อกมากที่กรีดอยู่ในห้องอยู่บ้าน
มันเครียดนะ
มาแล้วแม่ ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปหอมเขา
ผู้ชาย ผู้ชายห่วยห่วยมาเช่าวัฒนธรรม
แบบ แบบนี้เลยร้อยทั้งร้อยดูสิ
โอ้ยมีไอ้เต้าเต๋ไอ้ลูกหมา
โอ้ยอยากจะร้องไห้แล้ว
แต่แต่
ไม่แต่ว่ามันเพิ่งไปจบกับคนอื่นมา
เผื่อว่าจะดึงกลับมาได้ไงคิดว่า
นั่นไง
number one
number one ลูก
ขอมือขอมือ
องค์หญิงของพ่อ number one ไปอาบน้ำล้างปากไปไปแปรงฟันไป อ่านเลยเปิดนั่นไงมันบันทึกไปทุกอย่างเลย น่ะ
สะดุ้ง
ไหล่เกร็งนะ คลายหน่อยคลายหน่อย
ไปเอาเก้าอี้มาทำ relaxation ไป
ปล่อยเมื่อปล่อยไป
ถ้ามา feel เนี้ย เดี๋ยวใจจะต้องกลายเป็นคนดี เดี๋ยวใจก็ต้องเป็นแบบกลายเป็นแบบ
ยังไง
เออฉันก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ฉันเลยไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยเนี่ยมันต้องมา way เนี้ยเป็นแบบ
อ่า
คือใจจะต้องไม่โดนเขียนบทให้เป็นคนที่แบบ
เร็วแล้วเร็วอีกเร็วไปอีก
ที่เร็วมากจนคนแบบ จนคน จนคนแบบ
มิติมันน้อยอ่ะวิยังจะก้มอ่ะแจ็คพอต
จำไว้นะ
จำไว้ว่า
โลกของคินไม่มีโอเอ๋วอยู่ ลืมโอเอ๋วไปซะ
อืม
มีกระทบจิตใจมากเลยไงเต๋
มีแค่คนเดียว พี่แฟน ไม่ใช่ คือกูต่างหาก
ต่อหน้าเมียเขา เขานั่งอยู่ตรงนั้น
รู้สึกว่าหัวนี้มันปวดตุบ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 
ที่สุดแล้วใจ ใจคือที่สุดจะเอาเลขว้างก่อน แล้วก็กลับมานั่งอยู่ข้างๆเขา ที่สุดแล้วคนแบบนี้มันก็มีอยู่จริงในโลกใบนี้คนแบบนี้
ต้องไปเจอนะสักทีหนึ่งนะ
ไปหยิบโปสเตอร์มาทั้งหมดเลยมาทุ่มใส่
มีนิ่งแบบนั้น มองลึกเข้าไป
อืม
เนื้อกูว่าแล้วไม่ เห็นตามันไหมคะคุณแม่
คุณพ่อ
คุณพ่อคุณพ่อเห็นตามันไหม หนังอะไรอ่ะ
โอ๊ยพอแล้ว มันไม่ได้จุบกันอย่างเดียวหรอก ถ้ามันจนมืดค่ำขนาดนั้นนะก็ดีนะพี่
เข้าใจเลยค่ะ
เช่นไงอ่ะ
แต่อันนี้คุณยังไง ก็ดีนะพี่แต่ว่า
อาคินกับพี่แฟง
เป็นร่อง
เขายั่วยวนกัน
ฮะอ่าอยากตัวยวนทำไมคะ
พอเห็นเป็นภาพก็เข้าใจความรู้สึกตัวละครมากขึ้นนะครับ
มันเลิศอะลูกสาว
แต่ว่า เห็นในเต๋มันบ่นว่าเล่นซีนนี้ไม่ค่อยได้อะ
สวมรอยหนึ่งนาตาชาโรมานอฟ
พี่ทำไงอ่ะมันถึงเล่นได้อะ
ก็ไม่ได้ทำไงนะ
กล้า
มันแค่เสียสมาธิอ่ะ พี่ก็เลยทำสมาธิมันใหม่
อ๋อ
ตอแหลมาก
ก็นึกว่าจะมีเวิร์กช็อปพิเศษอะไรอีกที่พี่จูบกับมันไง
หวั่นไหมอยากรู้หวั่นไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูมัน
อืม
อืม
ไม่หวั่นจ้าอีใจ
แล้วที่มึงจูบกับพี่เขาอะ กูก็เห็นแล้ว จริงๆแล้วมันคืออะไรอะ
ทุบ ฟาด ฟาด
หน่อยได้ปะ
บอกมา
กูขอร้องอะ
อมข้าวเตะยาอมข้าว
จริงออกมาเถอะ อย่าโกหก
เอออย่าโกหกแค่นั้นแหละ
อืม ล็อกแรก
พูดตรงๆอย่าโกหก
พูด อุ้ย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 ไอตัวเล็ก
ฉันอยากจะเอาอะไรขว้างใส่ทีวีตอนเนี้ย ผู้หญิงเรามันก็จะต้องแพ้อะไรอย่างนี้แหละ
เขามาจูบอะเนาะ เขามาพูดดีๆกับเราอะ
ใช่ไหมครับพี่ขิม
อุ้ยเขามากอดด้วยอะ เขามาเข้าคอเลยดูดิ ดิ
มันไม่ยุติธรรม โอ้ยเดี๋ยวต้องได้จูบกับคนอื่นบ้าง
ต้องได้แอบแซบสักหนึ่ง
มันต้องแอบแซบแค่จูบ มันไม่ยุติธรรม
เราไม่ชอบแอบชอบเราชอบแอบแซบ
ว้าย
หลุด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 
หลุดกล้อง หลุดหลุดหลุดกล้องเลย
เอลเอลเอลเราเองเอลได้ยินเราไหมเราเองเอล เอล
ไง
เรามาให้เธอ
จะเล่นจริงแล้ว
ภูมิใจไหมคะ
มาแล้ว
ภูมิใจไหมคะเป๊ะมากเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบ
number one มาก
number one มาก ถ้าไม่รักเราไม่ทำ
ใช่เป็นผลงานของคุณฟุ้ยเอว
ใช่ค่ะ
แห่งช่องฟุ้ย
คุณมุกเอวและคุณฟุ้ยเอว
เออมุกเอวและฟุ้ยเอว
เล่นไม่ได้ เลิกคิดได้แล้ว ว่ามึงจะเล่นไม่ได้
เออรู้แล้วเล่นได้ไอ้เหี้ย
เหล้าบ๊วยที่ผมเคยกินมาก่อนหน้า
อย่าจูบอีกนะอย่าจูบอีกนะอย่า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 มองกันนี้เดี๋ยวจูบอีกนะ
ดีมากที่จบไปละครเรื่องเนี้ย
เห
นื่อยแล้วก็
อยากทำอย่างอื่นบ้าง
เดี๋ยวจบแล้วซ้อมมาหลาย อี พี แล้วโอ้ย
ตอนนี้จะเป็นนักแสดงได้แล้วนะ
เออ
เดินแบบกำหนดลมหายใจ
ซ้อมมาหลายอาทิตย์แล้วละครเรื่องนี้เหนื่อย
เฮ้ยเสื้อคุณว่ะ
ไม่เป็นไร
บิชูป่ะ
เฮ้ยบิชูป่ะวะ
ผมเห็น
บิชูรันเวย์ป่ะ
ประสบความสำเร็จ
เฮียตีเขาเข้าใจแล้ว เราคือเป็นหมา
ใช้ความหมายทุกการกระทำ
อืม
กูจำได้อยู่แล้ว
เบอร์
ยินดีด้วยนะพี่
หลุดหลุดหลุด
เฮ้ยก็มีร่องอกเหมือนโอเหมือนโอเอ๋วเว้ย
ขอบคุณนะ
อุ้ยกอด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 ท่านกอดอุ้ย เหมือนเป๊ะ
รักมากๆนะ
รักมากๆนะ number one
พี่ชมพู่นะ
ว้ายพี่หวาน
พี่น้ำบัตร
แต่ถ้าน้องเต๋ทำตัวไม่ดีกับน้องโอเอ๋วพี่จะไล่ออก
เดี๋ยวต้องโทรบอกพี่หวานว่าต้องดูแบบคุมประพฤตินิดนึง
เจอกันนะคะ
อร่อยไก่ได้
อยากกินเลย เค เอฟ ซี อยากกินเลย
สั่งก่อน เอาโทรศัพท์เปลี่ยนเลยเป็นเรโน่เลย
เนี่ยเนี่ยอีกแล้วเนี่ย ต้องไปมองว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน เป็นยังไง โอเอ๋ว
เห็น
เก่งจ้ะ
เห็นกับตา เห็นอยู่ตรงหน้าเลยกับตา
คาหนังคาเขา
คาตา
คาตา
อินคาเธอว่ามันจะได้จุบกันอีกรอบหนึ่งไหม พี่ขิมว่าไง
พี่พี่ พี่ขิมและพี่ท็อป
มันจะได้มีการจูบกันอีกรอบหนึ่งไหมมีสิทธิ์ใช่ไหมเราบวย
ว่าไงคะ
เอาวะ
เลิกแดกเลยเหรอเครียดละ ไม่อยากกินเหล้า
เราบวยที่เหลืออยู่อะ
แน่เราบวย เราบวยต้องกลับมา
ละครจบแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีมาก ชอบให้มันจบจบไปพอ
โล่งอก
พวกเราก็โล่งอก
กูเหมือนกัน
ใช่ไหมฟุ้ยเอ๋ว
จะได้ไปทำอย่างอื่นสักที
อืม เห็นไหมสุดท้ายก็ต้อง drop แยกบทบทละครของ
นี้กูคงคิดถึง
ของใจให้มัน soft ลง
อืม
ไม่งั้นกลายเป็นผู้ร้ายนะ โดนด่าอีกนายนะด่าทั่วโลกเลยนะเมืองจีนนะเมืองจีนสาปไปนะไม่ให้โอบไปแสดงหนังแล้วนะ
ถึงจะฉีดซีโนแวคซีโนแวคก็ไม่ให้เข้าประเทศ
ไม่มีหนังของโอบอีกต่อไป
โอ้ยสงสารโอบ
อืม
กูเป็นอาคินของมึงอะ มึงก็เป็นพี่แฟนของกูเหมือนกันนะ
ถุงเลขว้างเลย
อยากเรอ
คือเพื่อให้มึงเล่นละครเรื่องนี้ให้ได้
ใจปะคะ
สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจอย่างนี้
ตีตี
เพลงคนไม่มีหัวใจเนี่ยเป็นเพลงของใจสะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้
อาจจะดีว่าสันก็มาว่ะไป
เธอไม่รักทำไมต้องทำเป็นรัก
บอกฉันที
ไม่ใจร้ายกับฉันอย่างนี้หลอกกันทำไมไอ้คนไม่มี หัวใจ
หัวใจ
เออ
เพลงกูขอถือว่ากูขอ
ฉันว่าโอเอ๋วต้องมีซีนปัง
ให้โอเอ๋วร้อง
ใน
โอ้ยร้องแทน
ร้องคู่อะนะ
ใช่
เอ้ยเอา
ชอบ
เพลงหนึ่งเว้ย ถือว่าปิดโปรให้
ให้รู้จะบ้าง เด็กนิเทศอนันตศาสตร์
ร้องทั้งสองคนแล้วร้องเพลงเดียวกันใช่ไหมพี่ท็อป
เอ้ยเฮ้ยน่ารัก
ที่บอกว่าสะใจพอหรือยังเทียนจะต้องปวดใจอย่างนี้ไงคือเนี้ยก็ร้องให้คนนี้ฟัง
แล้วคนนี้
คนนี้ก็ร้องให้คนนู้นฟัง number one โอเอ๋วก็คือ number one
แฟนอันดับแฟนดี
ไม่ว่าเธอจะแบบเออเธอจะแบบหลงทางไปนิดๆหน่อยๆฉันไม่ไม่เป็นไร
เมีย
มา
เมียหลวงสองพันยี่สิบเอ็ด
เออกลับมาหาฉันฉันจะจับมือเธอเหมือนเสมอ อย่าไปมองเขาอีก
เรียนรู้แล้วเรียนรู้แล้ว ว่ามัน เห็นไหมจมูกบานต้องร้องไห้ เสียงเงียบอีกละอีกละ เกลียดอะ เกลียดหน้าจัง
เป็นลมเป็นลมซะ ร้องไห้
เครียดอะ
ร้องไห้เลยมันรู้ซึ้งแล้วถึงความเจ็บปวด
ทำไมอะอยู่ทำไมอะ อุ้ย เฮ้ย โอ้ยเรารู้หมดแล้ว
มึงร้องเพลงอยู่กับ
โอ้
มึงร้องเพลงอยู่กับกูแต่มึงมองใครอ่ะ
นี่ อ๋อ
มันเกินไปนะมันเกินไป
แต่ตามึงมองข่าวตลอดเลยอ่ะ
โอ้ยที่ทูด
พี่รู้โง่มากเหรอ
ใช่มึงคิดว่ากูโง่มากเหรอเต๋ เออฟาดเข้าไป อีกทีนึง
เอ๊ะ
ลูกแม่เออฟาด ใช่ทำไมไม่ตามลงไปอยู่ทำไม
เป็นไรเออ เออทำไมไม่วิ่งตามไป แต่ว่ามันก็เป็นนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะแต่ยัง
นี่ไงออกมายืนดูเห็นไหมนี่แหละ นี่คือ ผลลัพธ์จากการกระทำของเธอยายใจ
โอ้ยสงสาร
สะใจพอหรือยังใจ
เขาไม่ยุ่งละเขาไม่แตะละ
กูช่วยไม่ได้เรื่องของมึง
เขาไม่แตะละอืมกูว่ากูพูดแล้วนะกูกูตัดอะไรนะถึงถึงแม้ว่ากูจะพูดเมื่อห้านาทีที่แล้วก็เหอะ
อืม
กูก็จะไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจ มันเป็นเรื่องของมึงเพราะมันเริ่มเป็นเรื่อง
อันนี้เป็นเรื่องของการแบบมีใจให้คนอื่นแล้วอะ
ใช่
คือวันนี้เป็นวันคืนนี้เป็นคืนที่โอเอ๋วเห็นแล้วว่ามันมีใจให้คนอื่นแล้วอะ
ใช่
มันไม่ใช่แค่ซ้อมบทซ้อม
ซึ่งมันเจ็บมากเลยนะ
เธอก็ร้องไห้เลยบนเวทีเลย ทำผมดำแล้ว พยายามกลับมาเป็นคนเดิมเพราะเขาเห็นเราเปลี่ยนไป เอาผมออกสีแดงนี่นะ
ครูเป็นสี เป็นครูเป็นสี
ถ้ามึงหันมาคุยกับกูหน่อยได้วะ
หันมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ ขอร้องแล้ว
You not deserve.
โอ้
No, go away. คิว ส่งแขก
พี่ขิมมาลากออกไป
อย่างมึงอ่ะ
นี่ไงความสัมพันธ์เริ่มก่อตัว
บาสสอง
อืม
พี่ก็เลยอยากจะแนะนำให้น้องเต๋เนี่ย ลบรูปพวกนี้ออกก่อนได้ไหมคะ
กลัวโอเอ๋วเข้าใจผิด กลัวลบแล้วเดี๋ยวโอเอ๋วเข้าใจผิดจะต้องบอกเรื่องนี้ก่อน
เฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนล่ะอ้าวเฮ้ยพูดก่อนสิรีบเหรอ เดี๋ยวเต๋
ก็จะลบเหมือนกันยังไง
ไหนๆก็ไหนๆหรอ
โอ๊ย
ฝากดูแลคุณเต๋หน่อยนะเดี๋ยวฉันต้องไปจัดห้อง
Number
มีคน
ฝากดูแลคุณเต๋หน่อยนะ
เหมือนพอตที่
พี่คิม
ที่คิดไว้เลย
พี่คิมก็คือ number one
พี่คิม number one นะ
ต้องเรียน
มีอยู่จริงนะ ว้าย
คือ
บอกว่า
ต้องห่างกันไปนานเลยแล้วกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งคือต้องเรียนจบไปเลยใช่ไหม
แล้วก็เป็นดาราแล้วก็ทำงาน
เอเจนซี่เป็นลูกค้ากับดาราเจอกัน
ให้คุณส้มโอเอ๋วเนี่ยอธิบายความรู้สึกของ อี พี ออกมาเป็นหนึ่งคำค่ะ
จุก
นิ่งไปเลยนะก็พอพอรู้ได้แหละว่าห้าเนี่ยจะประมาณไหน
ทุกคนดู อี พี นี้จบแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันกับในช่องของฟุ้ยนะครับหวังว่าจะได้มีโอกาสมาเป็น guest ให้กับคุณฟุ้ยเอ๋วอีก
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
คนคนตัดยังไง คนตัดยังไง ไม่รู้ว่าคนดูเป็นยังไง